อ้ายของเขามายืนแอคท่าใจบ้านแล้ว
ไปพ่อจ๋า ส่งพ่อจ๋าขึ้นไฮดรอลิกค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร แฟนคลับอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพร ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ผ่านไปด้วยดีพร้อมกับความม่วนซื่นของงานเปิดวงรถแห่ของเสียงวิหค พร้อมกับการเปิดตัวนักร้องใหม่ของวง งานนี้ทางบอสนก บอสนุ ยังได้จัดให้มีวงมินิคอนเสิร์ต อรดีแบนด์ มาเติมสีสันความม่วนแบบเต็มที่ให้แฟนคลับ ชาวบ้านดอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ ก่อนหน้าที่แอน อรดีสิขึ้นทำการแสดง ทางวงรถแห่ได้เปิดวงก่อนแต่ช่วงหัวค่ำ ซึ่งได้มีนักร้องประจำรถแห่ล้วนแล้วแต่เสียงดีๆ คุณภาพเยี่ยมยอดเลยนะคะ แล้วยังมีน้องแพรวธิดา น้องโดน น้องเอก พ่อจ๋านกพงศกร ได้ขึ้นร่วมสร้างความม่วนซื่นบนรถแห่ พร้อมกับน้องเบไปสร้างสีสันนำกันนะคะ ที่ขาดบ่ได้เลยคืออีหล่าอ๊ะอายสกุณาพร ลูกสาวคนเก่งของพ่อจ๋า ซึ่งอีหล่าอ๊ะอายก็ทำหน้าที่ได้ดีคือเก่าค่ะพี่น้อง เก่งแฮง ยอมรับถึงความสามารถอีหล่าคักค่ะพี่น้องคะ พี่น้องเว้าถึงอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพร พี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สดกลุ่มเปิด คงสิมีหลายคนที่ได้เห็นว่า มีคอมเมนต์ที่บ่สร้างสรรค์ เว้าถึงอีหล่า แอดอยากบอกว่าขอให้คนคนนั้นเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ น้องอ๊ะอายเป็นเด็กน้อยที่มีความฝัน แล้วน้องกำลังเดินตามฝัน ควรที่สิให้กำลังใจ รวมถึงให้กำลังใจพ่อจ๋านกพงศกร ที่เป็นผู้ดูแลให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งที่อยากเป็นนักร้อง แล้วน้องก็ทำตรงนี้ได้ดี บนเส้นทางนี้ พร้อมกับเฮ็ดให้ชีวิตของน้องดีขึ้น มีความสุขในสิ่งที่ทำอยู่ คุณปู่คุณย่าก็มีความหวังขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงของหลาน ในโอกาสนี้ โอกาสต่อๆ ไปอีหล่าอ๊ะอายต้องเก่ง อาจมีจักมื้อหนึ่งในวันข้างหน้าที่น้องสิเป็นซุปตาร์ตัวน้อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่มา คอมเมนต์ที่บ่ดีเซาเด้อค่ะ อิหล่าอ๊ะอายคือความฮักความแพงของ FC แฟนคลับ ทุกคนมีความฮัก มีความหวังดี อยากเห็นความเจริญก้าวหน้าของอิหล่าอ๊ะอายกันทั้งนั้นนะคะ ถ้าท่านมีความหวังดีมาซ่อยกันส่งเสริม บ่แม่นว่ามาเว้าเพื่อสิทำลาย อาจมีหลายท่านอยากถามว่าคอมเมนต์แบบใด แอดบ่อยากเว้าออกมานะคะพี่น้อง ที่แน่ๆ มีแฟนคลับเสียงวิหคหลายท่านได้อ่านคอมเมนต์นั้นแล้วก็ได้ตอบคอมเมนต์นั้นในไลฟ์สดนะคะ มื้อคืนนี้ ช่องเถิงที่เพิ่นไลฟ์สดน่าสิเห็นนะคะ แอดเห็นแล้วบ่มักปานใดค่ะ เลยมาขอเว้าจักหน่อย เพื่อที่สิระบาย แล้วก็เพื่อที่สิอยากบอกว่า ขอให้คิดดีกว่านั้นนะคะ สำหรับเด็กน้อยที่อยู่ในความหวังความฝันนะคะ อิหล่าอ๊ะอายมักเส้นทางนี้ค่ะ แล้วก็ม่วนกับการที่ได้ร้องเพลง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้องใฝ่ฝันมานะคะ น้องก็มีความสุขกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้เซาเว้า เซามาคอมเมนต์ที่บ่ดีนะคะ บ่ดีเลยนะคะ ถ้าพ่อจ๋านกพงศกรได้เห็นคอมเมนต์นั้น ก็คงสิบ่สบายใจเด้อพี่น้อง ให้เซามาเว้านะคะ คลิปนี้แอดก็ขอมาเว้าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับ FC แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า